สวัสดีค่ะอาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยวันนี้จะมารีวิวตอนเย็น ให้ดู พรุ่งนี้กลับแล้วพรุ่งนี้จะกลับไปบ้านแม่เรามีอีกช่องนึงนะ มีอีกช่องนึงอยู่บ้านแม่ ซึ่งไม่รู้ว่าใครรู้จักไหม แน่ บรรยากาศตอนเย็น ถ่ายคลิป ว้าวเสือ โห โดนเรียกชื่อ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวเอาของให้เสือกินก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอา หนังไก่ให้มันกินแป๊บนึงนะ แกะไม่ได้ ไอ้ยา ก็ออกแล้วค่ะ วางไว้อย่างนั้นแหละค่ะไม่ต้อง เสือ อ่ะกิน มาบ้านอื่นนะคะ นี่เสือตรงนี้ได้ตรงนี้ด้วยนะอย่าลืม โอเคปล่อยเสือไปนะ ส่วนเราไปดูฝั่งนู้นค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถปูแล้วก็ของจากบ้านปู่ก็เอามาไว้นี่หมดเลยนะคะของปู่เพราะว่าปู่เสีย แต่ไอเสือ จะมาทำไมนักหนา อยู่ตรงนั้นแหละอยู่รอเจ้าของเอง นี่ก็คือสภาพอะ มารีวิวตอนเย็น เมื่อวานอยู่ถึงตี 3เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันแบบ โอ้รกมากเลยค่ะแต่เมื่อคืนแมวมานอน ข้างในก็จะอยู่สภาพนี้นะคะ เราลองส่องดูด้านหลังค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ นี่ค่ะ สภาพคือมดแดงเยอะมากเลยนะคะข้างบนอะแล้วหมูวิ่งชอบขึ้นไปนอน ถ้ามีคนดู คลิปนี้ก็ แล้วถ้าดูคลิปอื่นได้ก็คงจะรู้ว่า หมูปิ้งคือใคร หมูปิ้งก็คือแมวขาว ที่ชอบไปเที่ยว หมูปิ้งหายค่ะ คงจะไปเที่ยว เนี่ยเขาเอาของตรงเนี้ยออกเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ เนี่ยเอาวันนี้มาไว้หมอนอะไร เอ้ยนี่ แต่ว่าไปเราหาหมูปิ้งไม่เจอใช่ไหมคะเราหาหมูปิ้ง เราหาหมูปิ้งไม่เจอเราจะมาดูนี้ค่ะ อุ้ย ขอ อยู่ไหนไม่อยู่ มาอยู่นี่ ขอตัวพาแมวออกมาก่อน ก็ มันสกปรกอะรู้ไหม ไม่มีใครมาอยู่อะเราจะเอามาอยู่อะมันสกปรกอะรู้ไหม เดี๋ยวขอตัวไปเช็ดหมูปิ้งก่อนนะคะกล้องก็มืดแป๊บหนึ่ง เอ้ยหมูปิ้ง นอนก่อนเลย สกปรกมาก หูก็เป็นแผล ตาก็เป็นแผล ยังจะไปนอนนี้สกปรกอีก โอ้โห ดำก็ดำ ดื้อก็ดื้อด้วยอะเราอะ เฮ้ยสกปรก เสร็จแล้วค่ะ ต้องขาว เราก็จะพาหมูปิ้งกลับก่อนนะคะ ก็นึกว่าหมูปิ้งไปเที่ยว กล้องเอียง <laughs> กล้องจะเอียงนะคะ เพราะหมูปิ้งนะคะ อายุ1 ปีหนักเป็นกิโล10 กิโลเลยมั้งคะ ทุกคนค่ะ หมูปิ้งดื้อค่ะ ก็เลยต้องอุ้มด้านนี้ค่ะ มันลงไปเองนะคะอย่ามาว่ากันค่ะเฮ้ย ยี่ ดื้อก็ดื้อ อ้วนก็อ้วน อ้วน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  นี่ค่ะ หมูปิ้ง โอ้โหหนักมากขนก็ร่วง เราไปรีวิวกันต่อ ไอ้ยะ ตอนนี้ก็จะใส่เป็นรองเท้าสีม่วงค่ะ เพราะรองเท้าอีกคู่หนึ่ง ไปลุยไปเอาไปตะลุยฝาดงมา วางตากอยู่ตรงนั้น เปียกอะ โอ้โห ตัวอะไรเข้าอยู่ในรองเท้ากันนั่น ตัวอะไรอยู่ในรองเท้า พี่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะตัวอะไรอยู่ในรองเท้า นั่นนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในรองเท้าค่ะ อุ้ยมดเต็มเลย เดี๋ยว ไปดูกันต่อ นี่ศาลพระภูมิพรุ่งนี้กลับแล้วก็กวาดบ้านเรียบร้อย แล้วก็มากวาดศาลพระภูมิด้วยเพราะเราทำ อะไรไว้เยอะ <laughs> ก็เลยเอาไปกวาด นี่ แล้วเราจะกวาดด้วย นี่เอาไม้กวาดอันนี้ละกัน
เอามาเลยเอามาเลย
จ้าถ่ายคลิปอยู่ กวาดใบไม้ลงนั่นแหละ ไม่ได้กวาดอะไรมาก ไม่ได้ขัดอะไรหรอก เราก็อ้ายอย่า ถือโทรศัพท์ถ่ายไปด้วยมันรู้สึกลำบากกัน นี่ค่ะ สะอาด เห็นใบไม้ใช่ไหมคะนั่นน่ะ เราก็กวาดนะคะ เราจะกวาดถึงข้างในแค่นั้นนะคะเราจะกวาดถึงข้างในแค่นั้น แค่นั้นค่ะ เราจะกวาดถึงแค่นี้ค่ะ ประมาณนี้ เพราะเรากวาดวันนี้ไม่ไหวค่ะ ยังไงพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อค่ะ ตอนเช้านี้เราก็กวาดไปแล้ว
บอกว่า กลับบ้านแล้ว
จ้าจะกลับแล้ว วันนี้ก็กวาดกันไปเล่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปเสา เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรงนู้นกันนะคะแล้วถ้าเหลือเวลาอีกนิดนึง เดี๋ยวจะไปเดินทัวร์ให้ดู นี่ วันนี้รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะต้นนั้นอะ ต้นนั้นแถวนั้นอะรดน้ำเรียบร้อยตรงนี้ไม่ได้รดเลยเพราะสายยางไม่ถึง แต่ตรงเนี้ยสายยางถึงแต่ไม่ รด ทุกคน ดูดิจูเชี่ยอะไรอ่ะ อันนี้คือบ่อปลานะคะ บ่อปลาที่ ไม่น่าจะมีปลาและสกปรกมาก อุ้ยทุกคน <laughs> มะนาวจิ๋ว ทุกคนมะนาวจิ๋ว จิ๋วมาก ไซส์แบบไซส์ส้มตำอ่ะ <laughs> ไซส์ทำส้มตำเลยอ่ะแต่เราไม่ทำ <laughs> เพิ่งเห็นนะคะ ใครรู้จักบ้างคะ มันคืออะไร มันคืออะไร มันมีดอกไม้มันมีมดเข้าไปอยู่ แล้วก็ลืมบอกเราเกลียดหนอนนะคะ ถ้าเราเจอหนอนคือ ขออภัยเดี๋ยวเราจะวิ่งก่อนเลยค่ะ แต่เราได้มะนาวมาลูกเลยเหี้ย <laughs> ตกใจหมดไอ้สัตว์เลย เนี่ย มะนาว เราคือไฟฉายส่องอันนั้นอะ ไฟฉายส่อง หาหินสีอะค่ะ หาย <laughs> มันหาย หาไม่เจอเขา เราก็อาจจะหาเจอแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เจอ ถ้าเรายังหาหินสีอะ ต้องมองจากตาเปล่า <laughs> แล้วมันมองยากมาก มองยากจริงๆแล้วเราถอดหญ้ามาทำไมล่ะ มองยากมากเลย ตรงแถวนี้จะมีเยอะนะช่วงเนี้ย แต่แถวเนี้ย แถวตรงเนี้ยเริ่มไม่มี เพราะเราขุดไปหมดแล้ว ตอนนี้คือถึงขั้นต้องขุดนะคะ เพราะถ้าหยิบเฉยๆนี่คือไม่เจอแน่นอนไม่เจอเลย วันก่อนก็เพิ่งถอนหญ้าไป เขามาฉีดยา ยาขึ้นอีกแล้ว ยาคุณ ดูดิ ยาขึ้นรกมากเลยตะกแตนเนาะ เหลืออีกนิดนึง พาเดินชมค่ะ ตรงนี้ที่แมวจะมากินน้ำประจำอ่ะ เห็นใบบัวไหมคะพ่อฉันเอาออกค่ะ แต่บางส่วนฉันก็เอาออก นี่ วันนี้ก็รดน้ำไปแล้ว นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศนะคะส่วนแมวที่หมูปิ้งพาเข้าบ้านค่ะตอนนั้นวิ่งออกมาแล้วค่ะ ไม่ <laughs> ต้องสนใจ นี่ อ้าว มีคนไปอยู่แทนที่หมูปิ้งค่ะ ไอสึ เราไปสำรวจฝั่งนู้นกันดีกว่า ลืมเก็บมะนาว ไม่เป็นไรหรอก <laughs> นี่ ตรงนี้หมูปิ้งก็ชอบมามากเลยนะคะแต่หมูปิ้งน่าจะกลับเข้าไปนอนแหละ ก็เดี๋ยวจะไว้แค่นี้นะคะ